สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวคอเป็นหนังนะครับ เรื่องนี้นะครับผมจะมาคุยหลังดู Transformer 1 ครับผมมาดูช้าสักนิดนึงนะ รอบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปดูเพิ่งไปดูวันนี้มานะครับ มีประเด็นอะไรที่อยากจะคุยบ้างหลังดู เดี๋ยวผมจะคุยเป็นประเด็นข้อๆแล้วกันนะ ใครดูมาแล้วก็มาคุยกันนะฮะต้องเตือนหน่อยนะครับว่ามีสปอยในคลิปนะครับ ยังไม่ได้ดูอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวจะโดนสปอยเอาเด้อโดย Transformers One เนี่ยเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับที่จะเน้นการเล่าเรื่องต้นกำเนิดของจักรวาล Transformer ครับผม หลังจากเคยเล่าในแบบฉบับ Live Action คนแสดงควบไปแล้ว แล้วก็ใช้ CG เนี่ยฮะในเวอร์ชันไมเคิลเบย์หลายภาค หรือว่ามีหนังต่อจากนั้นตามๆมา แต่เราเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูยังไม่เคยดูต้นกำเนิดของ Transformer สักทีนะ ที่ไร้มนุษย์ ไร้เรื่องราวบนโลกอะฮะได้ดูในเรื่องนี้สักทีนะ หลายๆคนบ่นว่าอยากดูอยากดู เมื่อไหร่จะทำอะไรอย่างเงี้ย สมใจแล้วเนาะแม้ว่ามันจะเป็นแอนิเมชันน่ะถ้าสร้างแบบ live action มันยากเว้ยต่อการสร้างนะครับ งบการสร้างงบทำ CG นี่คงบานเบอะแต่มาทำในรูปแบบแอนิเมชันเนี่ยมันก็แบบว่าง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็เรื่องราวจะเล่าออกมาเป็นภาพได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ มันจะเติมแต่งจินตนาการได้ดีกว่า เพราะว่า Transformer มันมาจาก comic การ์ตูนอยู่แล้วด้วยไง คนดูอาจจะน้อยลงแต่ว่านะต้องเข้าใจนะครับอ่ะทีนี้ดูแล้วรู้สึกยังไงนะประเด็นแรกเลยเอาเรื่องคะแนนก่อนแล้วกันนะครับดูจบส่วนตัวแล้วแม่งชอบมากๆเลยว่ะโคตรดีเลยนะฮะงานดีเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพโอ้โหอันนี้เป็นจุดที่โดดเด่นมากๆครับดูไปเนี่ยเพลินตามากๆยิ่งถ้าใครได้ดูในระบบดีๆนะมึงเอ้ยฟินตาแตกครับผมสู้กันมันมากนะครับสนุกสนานมากเลยคุ้มค่ากับตั๋วเงินแน่นอนครับแล้วยิ่งไคลแม็กนะได้เห็นแบบอะไรอะออปติมัสพามสู้กับเมกาทรอนศัตรูคู่อาฆาตคู่รักคู่แค้นนี่โอ้โหฉากสุดท้ายนี่มันมากๆทำเอาตื่นตาตื่นใจเลยสำหรับผมนะฟินมากครับผมแล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยที่ชอบเลยนะน่าจะเป็นเรื่องราวนะผมว่าเรื่องราวในแอนิเมชันเรื่องนี้เล่าได้ดีมากๆนะครับการที่เราไม่ได้เห็น part ของมนุษย์แล้วอ่ะคือหนังเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเล่าเรื่องราวชีวิตความเป็นมาของไอ้มนุษย์ที่จะใส่เข้ามาทุกภาคมาเน้นเจาะจงกันที่ความสัมพันธ์ของออปติมัสพามเนี่ยก่อนจะมาเป็นชื่อนี้กับเมกาทรอนก่อนจะไปเป็นชื่อนี้นะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับเคยทำงานอยู่ที่ เหมืองที่ดาวไซเบอร์ตอนนะครับบ้านเกิดของเขาเป็นเพื่อนรักกันเลยแหละความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยกว่าจะแตกหักกันเนี่ยต้องเจออะไรบ้างอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะตอนหลังเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าอุดมการณ์ของเขาเนี่ยแตกต่างกันโดยออปติมัสเนี่ยก่อนจะมาเป็นออปติมัสชื่อว่าแพทเนี่ยก็จะดูนิสัยแบบอีกแบบนึง เมกาทอนเนี่ยชื่อ D16 ก็จะอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย เล่าได้ดีมากนะ ค่อยๆไล่สเกลแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะ เรื่องราวไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย อย่างของเวอร์ชันภาพยนตร์คนแสดงจริงอะบางทีของไมเคิลเบย์เล่าออกมาแล้วมันดูแบบมึนๆอื่นๆงงๆใช่ป่ะรู้สึกแบบอีลุงตุงนางพลุงพลังยังไงก็ไม่รู้แต่เรื่องนี้เล่าง่ายมากนะฮะเพราะว่ามันมีไม่กี่ฝ่ายแล้วก็ฝ่ายเกี่ยวข้องเวลาแบบเล่าไปแล้วมีจุดเฉลยจุดแตกหักอะไรอย่างเงี้ยเฉลยได้ดีมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในช่วงของประเด็นสปอยนะอันนี้ผมว่าชอบมากเลยอินมากเลยแล้วก็จุดไคลแม็กซ์อะไรอย่างเงี้ยพอแบบแตกหักกันเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยขนลุกเลยส่วนตัวนะครับตอนแรกดูไปเนี่ยไอเราก็ดูในเวอร์ชั่นแต่คนแล้วผมก็ไม่ได้ดู comic ไอ้ห่าสองคนนี้มันเป็นศัตรูคู่อาฆาตเป็นแบบเจอกันประจำอะไรเงี้ยไม่คิดมาก่อนว่ามันเคยเป็นเพื่อนรักกันด้วยนะแล้วในเรื่องนี้มันเล่าเอ๊ะแล้วมันจะแตกหักกันยังไงนะรักกันขนาดนี้นะระหว่างทางเนี่ยแบบเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะพอมาจุดแตกหักนี่พีคจริงๆก็สำหรับผมส่วนตัวคะแนนเนี่ย ให้เยอะนะเรื่องนี้ชอบมากๆเลยนะดูไปฟินมากรู้สึกเสียดายที่ดูช้าไปนิดนึงอาจจะไม่ทันเพื่อนๆแล้วแหละเพื่อนๆอาจจะดูกันหมดแล้วอาจจะเข้ามาคุยน้อยผมให้9เลยเต็ม10เรื่องนี้นะสุดยอดนะครับหลายๆคนเนี่ยนักวิจารณ์ต่างประเทศยกให้เป็น Transformer ที่ดีที่สุดอีกด้วยนะตั้งแต่เคยสร้างมานะครับแหมแล้วก็มีวางแผนมีข่าวออกมาว่าเขาอยากจะทำ3ภาคด้วยดูจากการวางเนื้อเรื่องเนื้อราวล่าสุดเนี่ยต่อยอดได้ยาวๆแน่นอนครับผมมาทีนี้มาคุยกันเรื่องสปอยเลยแล้วกันนะฮะอันนี้อาจจะมีอะไรที่พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะเรื่องราวของไซเบอร์ตอนเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ Optimus Prime เนี่ยก่อนจะมาเป็น Optimus Prime เขาอยู่กับ D16 เป็นหุ่นเหมือง หุ่นเหมืองเนี่ยไม่สามารถแปลงร่างได้แบบหุ่นอื่นๆทั่วไปนะครับ เป็นหุ่นที่ถูกกดขี่ให้มาขุดแร่อัญมณีที่สำคัญในดาวไซเบอร์ตอนที่มีชื่อว่าเอเนจอนนะครับตอนหลังมาเฉลยนะครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยต้องมาเป็นหุ่นเหมืองเนี่ยเพราะว่า หุ่นที่พวกเขาเนี่ยเทิดทูนแล้วก็ บูชาให้เป็นเทพเจ้าของหุ่นยนต์ก็คือ Sentinel Prime เนี่ยเป็นตัวร้ายในเรื่องนะครับมันหักหลังครับมันเอาแหล่งพลังงานเอเนจอนเนี่ยเอาไปให้ศัตรูคู่อาฆาตของชาวไซเบอร์ตอนที่มีชื่อว่าวินเทสซันนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆเอเลี่ยนอะไรเงี้ยถ้านึกไม่ออกก็แบบพวกเผ่าเซิร์กในเกม StarCraft พวกอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็ทรยศชาวดาวไซเบอร์ตอนนะครับไปเข้ากับพวกวินเทสซันอะไรอย่างนี้นี่แหละมันอยากจะปกครองเหมือนมีข้อแลกเปลี่ยนกันว่าถ้ากูให้เอเนจอนมึงเนี่ยมึงจะต้องให้กูคุมดาวดวงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยทำให้ D16 อ่ะหรือว่าเมกาทอนเนี่ยโมโหเลยพอรู้ความจริงโอ้โห สะเทือนใจมากเลยกูอุตส่าห์เทิดทูนบูชามึงอะไรอย่างนี้ก็เลย กลายเป็นว่าตอนหลังเนี่ยรวบรวมคนแล้วก็จะไปฆ่าเซนติเนลนะแต่ว่าก็ต้องแตกหักกับออปติมัสเพราะว่าออปติมัสเนี่ย ไม่อยากให้เมกาทอนเนี่ยล้างแค้นด้วยการฆ่าเข่นฆ่ากันโอ้โหผมชอบฉากนี้มากเลยนะพูดถึงแล้วฉากที่เมกาทอนเนี่ยพยายามจะฆ่าไอ้เซนติเนลพามอะแล้วทีนี้ออปติมัสมาขัดขวางกลายเป็นว่าเมกาทอนเนี่ยยิงใส่ออปติมัสเลยนะปึ้งออปติมัสกระเด็นจะตกเหวแล้วแบบเมกาทอนไปจับเอาไว้ คือ จับไปจับมากูไม่อยากช่วยมึงแล้วปล่อยตกเฉยเลยแล้วตาของเมกาทอนแม่งแดงเลยอะบ่งบอกเลยว่าเข้าด้านมืดเต็มตัวครับผมเอาไม่อยู่แล้วครับโอ้โหแม่งรู้สึกขนลุกเลยนะฉากนี้นะฮะแล้วออปติมัสเนี่ยก็ตกลงไปด้านล่างก่อนจะได้พลังในตำนานนะครับเมทริกผู้นำมาเลยนะฮะที่มันหายไปกลายเป็นออปติมัสพามในที่สุดโอ้โหจากหุ่นเหมืองเป็นออปติมัสพามชอบมากๆเลยนะฮะคอนเซ็ปต์แม่งโคตรดีเลยนะเรื่องราวนะตอนแรกเนี่ยพวกเขาไม่สามารถแปลงร่างได้ด้วยเพราะว่าโดนยึดฟันเฟืองไป ไอ้ห่าไอ้เซนติเนลพามมันเอาออกจากหุ่นยนต์ที่ตัวที่เกิดขึ้นในดาวนี้แล้วก็ให้ไปทำงานเหมืองหมดเลยโดนกดขี่พอแปลงร่างได้เป็นรถเป็นอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยคอนเซปต์แม่งก็แบบอย่างที่เราเคยเห็น Transformer เรื่องอื่นๆมานะแล้วก็ในเรื่องราวเนี่ยธีมเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นเมืองที่แบบไอ้ไซเบอร์ตอนเนี่ยเป็นเมืองแบบในอนาคตเลยอะเมืองที่แบบล้ำมากๆเป็นตึกที่แบบสูงมากๆแล้วเหมือนแบบข้างบนนี่ก็มีตึกที่แบบห้อยลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะการใช้ชีวิตอะไรอย่างงู้นอย่างงี้นี่คือมันเหมือนแบบพวกแบบอารยธรรมเทคโนโลยีในอีก100 ปีข้างหน้าไม่รู้ว่ามนุษย์จะเป็นแบบนี้ไหมเพราะว่าเห็นโลกแบบนี้เยอะมากๆเขาเรียกว่าโลกอะไรนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกง่ายๆว่าโลกอนาคตละกันเราจะเห็นในเกมอย่าง Cyberpunk เห็นในหนังอย่าง Blade Runner อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามันอาจจะดูล้ำกว่านั้นหน่อยก็เราได้ดูการเติบโตของทั้งคู่นะก่อนจะไปอยู่คนละขั้วนะจากวัยรุ่นห้าวๆกลายเป็นแบบผู้นำของแต่ละฝ่ายนะครับขนลุกขนพองเลยนะส่วนประเด็นต่อมาเนี่ยอยากจะคุยเลยสัญลักษณ์ของ Decepticon เนี่ยมาได้ยังไงอันนี้ก็น่าเป็นอะไรที่ขนลุกเนาะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่เมกาทอนเนี่ยตอนเป็น D16 เนี่ยเขาเทิดทูนเขาชอบมากๆเลยเป็นไอดอลอีกคนนึงก็คือชื่ออะไรวะเมกะโทนัสพรามอะไรสักอย่างนะฮะแล้วแบบ เหมือนออปติมัสเอาติ๊กเกอร์เนี่ยไปติดที่ไหล่ใช่ป่ะตอนหลังเนี่ยโดนแกะแล้วแบบไอ้เหี้ยเซนติเนลพรามมันเอาไปสว่านเนี่ยไปเจาะให้เลยมึงสลักไปที่ตัวเลยละกันอย่างเงี้ยเนาะไปสลักเป็นรูปแต่หน้าแม่งเพี้ยนกลายเป็นสัญลักษณ์ Decepticon ไปในที่สุดเลยเฉยเลยนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ได้ดูว่าสัญลักษณ์มันมาที่มาที่ไปยังไงนี่เจ๋งดีว่ะ ส่วนในเรื่องของตัวละครอื่นๆนี่ก็โผล่มาเยอะแยะมากมายนะ เราได้เห็นการที่ตัวละครอย่าง Decepticon หรือว่า Autobot เนี่ยไอหุ่นแรกเริ่มเดิมทีมาเจอกันยังไงเนี่ยแทบจะทุกคนเลยนะ อย่าง Autobot บีมายังไงอะไรอย่างเงี้ย อย่างเอลิต้ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้เห็นกันอยู่นะ อย่างฝั่ง Decepticon เนี่ย Starscream อย่างเงี้ย Shockwave อย่างเงี้ย Soundwave อย่างเงี้ยเจอกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนแรก Starscream ยังเป็นแบบราชาของอะไรนะไฮการ์ดอยู่เลยนะ แล้วแบบเจอกับเมกาทอนนี่เหมือนแบบไม่ได้ยอมเมกาทอนนะ ตอนหลังเป็นเบเมกาทอนนะตอนแรกยังแบบไม่ได้กลัวเมกาทอนเลย พวก Prime เนี่ย พวกที่โดน Sentinel Prime ทรยศหักหลังเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเท่นะผมว่าส่วนตัวแล้วผมชอบมากเลย ที่ว่าโดนให้แบบไปประชุมแล้วโดนหักหลังอ่ะโดนทรยศอ่ะผมว่าไอ้พวกเนี้ยเท่มากเลยนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่ผมชอบอ่ะผมชอบไอ้ตัวที่มันมีหลายๆตาที่มันเหมือนเป็นทหารเป็นผู้หญิงเป็นองครักษ์ของไอ้ Sentinel Prime อ่ะตัวนี้เท่ดีนะเหมือนตามันแบบช่างสังเกตอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งดีผมชอบตัวนี้ว่ะคอนเซปต์แล้วก็ดีไซน์ออกมาโคตรเจ๋งเลยส่วนประเด็นต่อมาเนี่ยถ้าจะเล่นภาคต่อผมว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเล่าเรื่องราวของไอ้พวกเอเลี่ยนน่ะที่มันมา เอาเอเนจอนจาก ไซเบอร์ตอนน่ะแต่ยังไม่เห็นพวกลูกพี่มันเห็นแต่ลูกจ๊อกนะวินเทสซันนั่นแหละไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในภาคต่อจะเล่นไหมเพราะว่าผมว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าไม่ได้ส่งแร่ไปให้บอลพวกลูกพี่ตัวใหญ่ๆมันอาจจะมาก็ได้รวมไปถึง Decepticon ที่ตอนจบเนี่ยแยกตัวไปเพราะว่าโดนเนรเทศออกจากไซเบอร์ตอนนะครับพวกเมกาทอนก็ออกจากนอกดาวไปรวบรวมพรรคพวกที่อยากมาอยู่กับตนเนี่ยก่อตั้งเป็นวายร้ายที่จะไปป่วนน่าจะเป็นมือที่3สู้กัน3ฝ่ายนะถ้ามีภาคต่ออันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับอยากเห็นมากเลยนะ จะเป็นยังไงนะนัวแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงคนแล้วอ่ะเอาแต่หุ่นมาสู้กันเนี่ยสนุกแน่นอนแล้วก็โอ้โหของเล่นน่าจะขายดีนะผมว่านะถ้ากระแสตอบรับแบบนี้มาเนี่ยคนชอบมากกับการออกแบบของ Transformers One เพราะมันใกล้เคียง comic อยากจะดูอีกรอบเหมือนกันผมอยากจะซ้ำแบบช่วงฉากแอคชั่นมากเลยเพราะมุมมองมันสวยจริงๆทำมุมมองออกมาได้แบบฟินมากๆเลยนะยังไงก็รอดูต่อเอ้ยลืมมี end credit 2 ตัวจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนะ end credit เนี่ยน่าจะเป็นอันแรกเนี่ย B เนี่ยกลับไปสถานที่ที่โดนกักขังนะฮะชั้น50นะเขาอยู่ลึกเขาอยู่ลุกลงไปของชั้นใต้ดินนะครับไปเจอกับเพื่อนของตัวเองที่เป็นหุ่นที่เขาสร้างขึ้นมาไปโชว์พลังแล้วก็โชว์มีดกลายเป็นว่าเสียบเพื่อน <laughs> น่าจะพังส่วน end credit 2 ก็เป็น Decepticon นี่แหละครับ การก่อกำเนิด Decepticon ที่แท้จริง เมกาทอนได้ชื่อแล้วพาพวกออกไปนอกดวงดาวไปก่อตั้งพวกเราเป็น Decepticon อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับรีวิวถ้าใครชอบ Transformer ผมบอกเลยอย่าพลาดนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามอีกช่องผมด้วยนะผมรีวิว2ช่องบางทีผมจะไปรีวิวอีกช่องนะครับชื่อว่าช่องอคติหนังนะครับบางทีอาจจะไม่เห็นผมรีวิวซีรีส์หรือว่าหนังนะผมบางทีผมไปไลฟ์คุยแบบขำๆเลยอีกช่องนึงเลยครับไม่ได้ตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบาย